ในที่สุดข้าก็ได้เจอเจ้านี่แหละข้าจะล้างแขนแทนพ่อเจ้านั่นแหละข้าพ่อเจ้านั่นแหละข้าพ่อข้าก็พ่อของเจ้าข้าพ่อของพ่อข้าก็พ่อของพ่อเจ้าข้าพ่องพ่อข้าคุปากชักดาบออกมาเรามาสู้ข้าไม่ต้องชักดาบหรอกเพราะเจ้าโดนข้าลักลอบวางยาพิษมาเป็นอาทิตย์แล้วอ่อนฮัทอ้อแผนการเจ้าที่คิดมาดีนะอ่อนส์ไรนะอ่อนจักข้าได้คิดไกลไปกว่าเจ้าอีกนิดแล้วหนึ่งตับ ทำไมตัวข้าจะไม่รู้ข้าในรู้พิษงูที่เจ้าได้เอามาจากสำนักโบตึงข้าได้ตรวจดูและให้สายส่งบอกชูแล้วเอาไปใส่เหล้าเจ้าตนไม่รู้หื้อ่อนหัดไรนะข้าน่ะรู้ว่าเจ้าจะรู้ข้าแล้วข่าวว่าข้ามีชู้ข้าน่ะรักเดียวใจเดียวคลั่งรักทำจะตายแค่นี้เจ้าก็ไม่รู้คนที่เจ้าคิดว่าเป็นชูข้านักข้ารับจ้างมาเป็นนายหน้าจับครอบครัวเจ้าทั้งบ้านตัวประกันแม้แต่ลุงใหญ่คนป๊าจากอากงไปจนจอหมาก่อนหัดข้าใะคุณซือสมองเพชรขอยเจ้าจำใส่กะลาไว้สิ่งที่เจ้าคิดแต่ละเม็ดองพระเจ้้าใสมมองแต่ลืวิธีช ของเจ้านักมีตาแต่ว่าววกับการสังเกตหนักมีไหมสิ่งที่พวกเจ้าจับเอาไว้เป็นแค่หุ่นที่ดด้วยใบไม้ไม อ่อนหัดข้ารู้ว่าเจ้าน่ะมีเลสไนตกติกทุกวันหลอกทุกเพศทุกวัยถ้าคิดไม่ทันชีวิตได้บันไลยจับตัวประกันอันนี้ง่ายเกินไปเพราะแผนของข้ามันจะนำขึ้นไปจุดกองฟังกับใบไ,ไม้ด้วยไฟตอนนี้บ้านของเจ้าเป็นจนไม่ครอย,ยันบันไดอ่อนหัดนึกว่าจะเก่งแต่อ่อนวะเจ้านั่นแหละโดนโคกซับสายเสือบข้านนกรกลับได้ออาแผนที่จับสลับพวกคนของเจ้าโดนหลอกวะบ้านที่มันไปเผาเมื่อกี้คือบ้านของเจ้าตหา,หาหากล่ะ บ <Boy. S 2> พูดมากกว่าไตีแมงแผนที่แท้เขา่าคือทำให้เจ้าเบื่อมากแล้วตีแวน่นโอยข้ามองไม่เห็นหาหาโทษทีพอดีข้าตีแม่งเจ้าจะยอมหรือยังถ้าเจ้าไม่ยอมข้าไีกทีแนะ่ชื่อโอยหนึ่งดอกแทงปอดเจ้าไปหนึ่งปอดอ่อนหัดนักโดนจย็กหลอกแท้จริงแล้วตาข้บบอด เจ้าไม่รู้ว่าสามีแม่ของพ่อของข้าแท้จริงที่แท้คือท่านเป็นชู้ของฟ้าของเจ้าที่ข้าได้ฆ่าที่เจ้าจะฆ่าเจ้าไม่รู้แต่เจ้าก็บูราเราไม่รู้แต่ข้าน่ะรู้แต่เจ้าไม่รู้พูดไรไม่รู้ยะที่เจ้าทำน่ะเหมือนคดีแต่ว่ายังอ่อนหัดเห็นเจ้าทำทำมมเป็นปีแต่ก็ยังอ่อนหัด ตัวอันตรายเจ้ามาฆ like ah ่าพ่อฆ่าก่อนทำทำไมเพ้อไรอย่างตายพูดออกมาได้ว่าข้าเป็นพ่องายก็พ่อของเจ้าทำพ่อฆ่าไงแล้วข้าต้องทำไงเพื่อให้มันคลี่คลายโวยเหนื่อยสู้จนเหนื่อยสู้้วยดาก็จะเบื่อวางแผนก็จะเกินใจกันเกลื่อนก็จะเบื่อโวยเหนื่อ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 ยเหนยสิบปีที่ผ่านมาใน่ฆ่ากันตลอดแม่งโคจนเหนื่อยงั้นเรามาเป็นเพื่อนรักกันไหมล่ะจานหา ไม่ได้แล้วทำไมเราต้องพยายามเรื่องที่เป็นอนีตให้เป็นเรื่องเมื่อวานใช่งั้นพวกเรามาเช็คแฮนด์เพื่อยุติสงครามมอบโอเคหลังจากนี้เราจะเป็นเพื่อนกันใช่ยุติสงครามใช่โอเคไปกันเถอะเพื่อนรักเพื่อนรักหือเพื่อนก็เฮียแล้วสวบสเจ้ามันอ่อนหัดที่เจ้าทำน่ะมันก็ดีแต่ว่ายังอ่อนหัด เจ้าทำทำมาเป็นปีแต่ก็ยังวันหัก uh huh. ทำก็ดีแต่ว่าไม่ทำจะดีกว่าออนฮักสอบตบออนจับเจ้าทารเจ้าฟันสัด uh huh. ที่เจ้าทำนะมันก็ดีแต่ว่ายังวันหัก uh huh. เห็นเจ้าทำทำมาเป็นปีแต่ก็ยัง